สวัสดีเพื่อนๆชาว Black Desert Mobile ทุกท่านที่ผ่านมาชมคลิปนี้กันนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปทำเควสเรื่องราวพิเศษ Please Siani อี พี ที่สองแล้วนะฮะสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้ดู อี พี หนึ่ง ก็สามารถดูได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะฮะเราก็มาเริ่มวิ่งเควสกันต่อเลยนะครับ เควสที่แปดก็ให้เพื่อนๆกดเปิดจดหมายนะฮะแล้วก็ส่งมอบจดหมายให้เรียบร้อยนะครับ เควสที่เก้าก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้อีกแล้วนะครับ ก็ให้เพื่อนๆวาร์ปไปยังเมืองคาเพออนตะวันออกเฉียงใต้นะฮะที่แผนที่เลคไคอาแล้วกดส่องที่รูปแว่นขยายที่เกาะกลางแผนที่นะฮะ เควสที่สิบก็ให้เพื่อนๆวิ่งไปยังเมืองคาเพออนเหนือนะฮะในแผนที่ The Art Farm แล้วก็ไปกดคุยกับ เอ็น พี ซี Leonardo นะฮะ ส่วนเควสที่สิบเอ็ดกดคุย auto ได้เลยนะฮะไม่มีอะไรเพิ่มเติม เควสที่สิบสองก็ให้เพื่อนๆว้าไปยังแผนที่ Northern Farm นะฮะหรือว่าฟาร์มทางทิศเหนือแล้วไปที่รูปวาดหน้า เอ็น พี ซี High Bill นะฮะหรือคนที่ขายใบข้ามเควสหลักนะฮะ เมื่อมากดที่รูปวาดก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะฮะเควสนี้เพื่อนๆจะต้องสร้างกล่องสีจำนวน ยี่สิบ ชิ้นนะฮะมามอบให้เสียก่อน กล่องสีก็สามารถสร้างได้ที่ฐานในแคมป์ของเราเลยนะฮะ เมื่อเพื่อนๆมีกล่องสีครบ ยี่สิบ กล่องในตัวแล้วนะฮะ พอกดออกมาก็จะมี เควสย่อยที่รูปวาดเพิ่มขึ้นมาให้เรากดรับ เควสนะฮะ แต่ถ้ากดรับ เควสไม่ได้แสดงว่า เควสเต็มนะ ให้เพื่อนๆกดยกเลิก เควสอะไรก็ได้ไปหนึ่ง เควสนะฮะ พอรับ เควสได้แล้วเราก็ส่งมอบกล่องสีให้เรียบร้อยนะครับ เควสที่ สิบสาม ก็กดที่ไอคอนรูประบายสีนะฮะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อย ส่วน เควสที่ สิบสี่ สามารถเริ่มทำได้ในวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมนะ ก็ให้เพื่อนๆรอติดตาม อี พี สาม ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ